สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เรานะครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับเป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ เราก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขออวยพร ให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ ทั้งที่กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทีมงานเรานะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ ในตลอดปี หกสิบหก ที่จะมาถึงนี้นะครับ กับผม ก็ อยากจะมาฝากว่า ขอให้พี่ๆเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา นะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ทั้งจะออกจากกรุงเทพหรือว่าออกต่างจังหวัด เข้ามาที่ภาคอีสานของเราก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับทีมงานของเรานะครับ ก็ได้หยุดงานวันนี้นะครับ วันที่ สามสิบ นะครับ ก็ได้กินเลี้ยงกับทีมงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายก็แยกย้ายกัน ไปบ้านใครบ้านมันนะครับ ก็ขอฝาก พี่ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ เขาดาวเขาดาวกันที่ไหนบ้างครับ ก็ทักทายใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับผมเองก็อยู่บ้านนะครับ เลี้ยงทีมงานเสร็จแล้วก็พักอยู่บ้านนะครับ มีหลายท่านบอกว่า สอบถามนะครับ มาว่าประพนวิชญ์นี่ ในช่องของคุณทำเกี่ยวกับเรื่องช่าง จบช่างใช่ไหม ใช่ครับ ผมจบ วิศวกรโยธานะครับ วิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ในสายงานโครงสร้างนะครับ ที่เชี่ยวชาญก็คือด้านงานโครงสร้างงานออกแบบ นะครับ ออกแบบโครงสร้างของเสริมเหล็กนะครับ ออกแบบ โครงสร้างคอสลอนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเสาเข็มนะครับ พวกคาน พวกฐานราก อย่างนี้นะครับ แล้วก็รูฟหรือว่าโครงหลังคานะครับ ผมก็จะให้ความรู้เรื่อยๆนะครับ เท่าที่มีแล้วก็จากที่เรียนในห้องหรือว่าเรียนรูมนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ ที่ได้ เจองานจริงนะครับ ตั้งแต่หลังจบมาจนถึงณตอนนี้นะครับ ที่มารับเหมาก่อสร้างบ้านแล้วก็ก่อสร้างทั่วๆไปนะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ ศึกษาค้นคว้าให้มากมากกว่าที่เรียนในห้องเรียนนะครับ ตัวกับผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ จบมาก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ก็ได้ไปฝึกงานไปทำงานจริงนะครับ ทำงานจริงคลุกคลีกับกับทีมงานที่เขาเป็นนะครับ กับ อ่า General Foreman นะครับ ผมก็คลุกคลีหมดเลยครับ ว่าทำอย่างนี้ทำยังไงนะครับ อย่างงานออกแบบผมอยากออกแบบเป็น ผมก็ค้นคว้าศึกษานะครับ อย่างออกแบบโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ออกแบบโครงสร้างของบ้านเราหลังหนึ่งนะครับ เราต้องศึกษาค้นคว้ามากกว่าที่อยู่ในห้องนะครับ ในห้องไม่ได้อะไรนะครับ เราอ่านหนังสือฝึกทำแล้วก็ไปสอบนะครับ แต่ทำงานจริงมันมีเรื่องกฎหมาย มันมีข้อบัญญัติ มันมีโค้ดนะครับ จากวสท จาก กทมนะครับ กฎของกทมเองนะครับ การใช้ strength ของคอนกรีตในการออกแบบ โอ้ มีหลายส่วนมากครับ อยากให้น้องๆไปศึกษานะครับ แล้วก็อ่านกฎหมายก่อสร้างด้วยนะครับ ระยะร่น ระยะชิดเขตชิดอะไรเนี่ย มันมีผลต่อการออกแบบโครงสร้างหมดเลยนะครับ มันมีศาสตร์ศาสตร์งานวิศวกรรมโยธา มีหลายด้านนะครับ อยากให้น้องๆศึกษานะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งครับ แต่ประสบการณ์สอนผมเองนะครับ ทั้งไปทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาทำเองนะครับถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ต้องทำเองครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีใหม่จะถึงนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนทีมงานปพนวิชญ์นะครับ ในช่องของผมนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับ พรอันประเสริฐใดจากพ่อพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวนะครับ พรประเสริฐนั้นจงมีแต่พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ